สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับนั่นรายการ Jedkay TV นะครับแล้ววันนี้ เอ่อวันนี้จะสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ผมใช้อัดหน้าจอ โทรศัพท์ของผมเองนะครับเอ่อขอโทษอภัยด้วยที่ผมห่างหายกันไปนานนะครับผม ขออภัยกันด้วยอ่าวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า นี่โปรแกรมนี้ที่ผมใช้ อัด หน้าจอผมเนี่ยครับ Mobizen เนี่ยโอเค ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ขั้นแรกให้คุณเข้าไปที่ Play Store หรือ Google Play ก็ได้ แต่ผมเป็น Play Store ครับ เข้าไปที่ Play Store หรือ Google Play ก็ได้นะครับ ส่วน คุณก็เขียน คุณก็ค้นหาคำว่า Mobizen อย่างเงี้ยครับ M O B I Z E N Mobizen และให้คุณติดตั้งไอ้นี้ก่อนนะ Mobizen เนี่ย ติดตั้งเลยพอติดตั้งเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใช้ครับอย่าเพิ่งเข้าใช้งานยังไม่ได้ครับผม ให้คุณออกมา โหลดปลั๊กอินซัมซุงก่อนอันนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่อันที่สองเสมอ จากโปรแกรมนี้ ให้คุณเข้าไปโหลดครับ คุณไม่ต้องกลัวว่า มัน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 ชื่อมันอาจจะบอกว่าปลั๊กอินซัมซุงแต่ว่าที่จริงแล้ว มันใช้งานกับรุ่นอะไรก็ได้นะครับเวอร์ชันสองต้องแต่ต้องเป็นเวอร์ชันสองจุดศูนย์เพราะว่า อาจจะดีกว่าอะไรอย่างนี้ อาจจะภาพสวยกว่านะครับ โอเค โอ้ยโทรศัพท์หล่นมา ก็ พอโหลดปลั๊กอินซัมซุงนะครับเสร็จ เอาหน้าจอไปเลย โอเคพอพอโหลดปลั๊กอินซัมซุงเสร็จปุ๊บนะครับ ให้คุณเข้าไปที่โปรแกรม Mobizen เลย แล้วพอเข้ามามันยังไม่เป็นเหมือนที่ผมเนี่ย มันจะเป็นเหมือนที่สมัครสมัครสมาชิก นะครับ อันแรกใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น อันแรกเนี่ยมันจะให้มันจะให้เขียนอีเมลของท่าน จะเป็นอีเมล Facebook หรืออีเมลอะไรก็ได้ อีเมล อีมงอีเมลอะไรเนี่ยก็เอามา พูดตบหน้าตัวเองทำไม เอามา อีมงอีเมล Google อีเมล Facebook อะไรก็ได้หมด นะ ส่วนไอ้พวกนี้สองอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจเพราะมันคือไอ้พวกไอ้นี่ก็คืออีเมลก็ที่เรากรอกไปตอนสมัคร ส่วนอันนี้ก็คือชื่อที่ผมตั้งขึ้นเอง เนี่ย เวลาจะอัดเนี่ย เวลาจะใช้งานเนี่ย ต้องคุณต้องคลิกที่ตัวนี้ครับ Record Screen เนี่ย รูปรูปวิดีโอเนี่ย รูปเนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นมาตัว M อย่างนี้ ให้คุณคลิกไปที่ตัว M มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ และคุณนะครับกดไปที่ตรงนี้ครับผม แต่ผมกดไม่ได้หรอกถ้ากดมันจะหยุดอัดนะครับ กดไปที่อันแรกเลย ตอนแรกมันจะเป็นรูปอย่างนี้ก่อน ไอ้ตรง ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงอันแรกที่ผมกำลังอัดอยู่เป็นรูปสี่เหลี่ยมๆเนี่ย มันจะเป็นรูปสี มันจะเป็นรูปอันนี้ก่อน เอา มันจะเป็นรูปอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็พออัดปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ รูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็มีเขียนว่ากี่นาทีแล้วอะไรอย่างนี้ พอจะกดอัดปุ๊บก็กดที่เดิมที่สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะได้ปุ๊บพอคุณเสร็จ พอคุณอัดเสร็จปุ๊บ คุณใครที่เป็นใครที่ทำอย่างนี้ได้ ก็มันก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า เอ้ยคุณสามารถคลิกไปที่ตรงนี้เพื่อดูวิดีโอได้เลย อะไรอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่รูปภาพอย่างนี้ให้เสียเวลา นะ ก็วันนี้นะผมขอขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ